สวัสดียามเช้าวันนี้ค่ะ พาทุกท่านมาดูกระบวนการ อ่าไถนานะคะ อ่าไถพื้นที่ทำการเกษตรเพื่อที่จะลงทำอะไรคะ ปลูกข้าวนั่นเองท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็คือ พื้นที่จัดการนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำนะคะ ทางของน้ำนะเวลาที่จะปล่อยน้ำลงไปนะคะ นั่นเองเนาะ สวนการเกษตรของมหาวิทยาลัยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น อ่าสัญลักษณ์ของควายนะคะ ตอนเช้าก็จะมาเห็นนะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะคะ อันนี้จะอ่าเริ่มในการที่จะเพาะปลูกนะคะข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคอยดูว่าอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนมาดูนะคะ พื้นที่ทำการเกษตรว่าตรงเนี้ยนะเวลาปลูกข้าวแล้วก็จะมีกระบวนการอย่างไรนะคะ แล้วก็ปลูกของเขาเป็นอย่างไร แล้วก็ได้ผลผลิตสวยงามไหมตั้งแต่ปลูกนะคะ ตั้งแต่เขาโต ตั้งแต่เขาตั้งท้องจนถึงเก็บเกี่ยวนะคะ อาจารย์จะ อ่าพยายามที่จะ นำเสนอนะคะอ่าทุกกระบวนการนะคะที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมนะคะ ผ่านอ่าแปลงการเกษตรนะคะ การทดลองของมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล อีสานวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ จากอาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรค่ะ